สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ กันหาทองนะคะ จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของลาบหัวปลีค่ะ ลาบหัวปลีนะคะ ก่อตั้งวันที่สองกันยา ด้วยกรมการส่งเสริมวัฒนธรรมของจังหวัดสระบุรีค่ะ ได้ยกตัวอย่างลาบหัวปลีเป็นอาหารพื้นถิ่นค่ะ และเชิดชูเป็นอย่างมาก และลาบหัวปลีนะคะ เป็นเอกลักษณ์ในประจำท้องถิ่นของสระบุรีค่ะ ตัวในตัวหัวปลีนะคะ ในชุมชนจากในจังหวัดสระบุรี ยกให้หัวปลีเป็นสินค้าโอท็อปและนวัตวิถีค่ะ เป็นการสร้างรายได้ในชุมชนและในจังหวัดค่ะ เป็นสินค้าโอท็อปที่ได้รับการนิยมเป็นส่วนมากในจังหวัดสระบุรีค่ะ เราไปชมวิธีการทำลาบหัวปลีได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเสนอเมนูอาหารบ้านๆของที่บ้านค่ะ เป็นเมนูที่เรียกว่าข้าวหมดหม้อเลยทีเดียวค่ะ ชื่อเมนูลาบหัวปลีค่ะ เรามาฟังวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะ หนึ่ง หัวปลีค่ะ สอง พริกแห้งค่ะ สาม หมูสับค่ะ สี่ มะนาวค่ะ ห้า กระเทียมค่ะ หก หอมแดงค่ะ เรามาฟังเครื่องปรุงกันค่ะ หนึ่ง น้ำปลาค่ะ สอง เกลือ สาม ชูรส และอย่างสุดท้ายค่ะ ข้าวคั่วค่ะ อันนี้นะคะ ข้าวคั่วจะขาดไม่ได้เลยในเมนูเนี้ย ยิ่งใส่เยอะรู้สึกว่ารสชาติจะอร่อยมากขึ้นค่ะ เราไปชมวิธีการทำกัน ก่อนเริ่มทำกับข้าวนะคะ เราจะมาก่อไฟก่อน โดยใช้เตาถ่าน เตาแก๊ส มันจะไม่หอมเท่าเตาถ่านค่ะ ก่อไฟก่อน เราจะใช้วิธีก่อเตาก่อน เพื่อรอเวลาทำเตรียมของทำวัตถุดิบกันค่ะ โอ๊ยลมแรงแห้ง เราก่อเตาเสร็จแล้ว เรารอไฟลุก หลังจากนั้นเราไป หั่นหัวปีใส่น้ำเกลือค่ะ เพื่อเตรียมปรุงกับข้าว เราจะแกะให้ถึงเนื้อขาวนะคะ เพื่อไว้แช่น้ำเกลือ
เราเอาสีม่วงออกให้หมดนะ ดูมาก ที่เราแกะเพราะว่าเวลาแกะออกมาจะได้เนื้อเยอะหน่อยเลือกเล็กก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ค่ะแกะอย่างนี้นะคะก่อนนะคะ นี่ค่ะต้องมียาต้องใช้น้ำเกลือไหมคะถ้าไม่ใช่ว่าไม่จะดำก็ทำได้เลย เรามาผสมน้ำเกลือก่อนเกลือใส่ช้อนเนี่ยเตรียมน้ำไม่ถึงกระมังแต่ใส่น้ำแค่หนึ่งกระมัง แล้วก็รอให้ละลาย เราจะมานี่แล้วก็หั่นเลย ยาวเยอะมาก เราไปช้อนใส่ ยาวเยอะระวังด้วยนะ หั่นแล้วก็ใส่กระมังที่ผสมน้ำเกลือไว้ค่ะ หนึ่งการใช้แค่หัวเดียวค่ะเพราะว่าหัวใหญ่ นี่นะคะคือหัวปลีที่เราแช่น้ำเกลือไว้ นี่คือวิธีการทำเครื่องแกงลาบนะคะมีพริกแห้ง สักหนึ่งกำมือ พริกก็อยากเผ็ดก็ใส่เยอะ หอมแดงค่ะหั่นก่อนเราจะใช้แค่สองถึงสามหัวพอนี่หั่นอย่างนี้ ใส่ลงไป กระเทียมค่ะ เราจะใช้แค่สี่กีบ หั่นแบบนี้เลยนะนี่จะออกง่ายกว่า เราไปทำเครื่องแกงกัน ไฟเตาได้ที่แล้วเราวางกระทะกันเอากระทะลงไป ไฟร้อนนะคะใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงพอ อันนี้แก้วพอน้ำมัน นี่ค่ะคือเครื่องแกงของเรา เราใส่ลงไป เราต้องผัดเครื่องแกงเกือบไหม้ ตอนนี้นะคะเครื่องแกงเราได้ที่แล้วไหม้แล้ว เดี๋ยวจะโขลกเครื่องต่าง เราจะต้องทำให้ละเอียด หลังจากเราตำเครื่องแกงเครื่องลาบเสร็จแล้วนะคะนี่ถ้าเราเป็นให้ละเอียดแบบนี้นะคะเราก็ตั้งกระทะเตรียมผัดกัน นี่ นี่นะคะนี่ ใส่น้ำมันเล็กน้อย นี่ค่ะพอกระทะตอนที่เราจะใส่เครื่องแกงเข้าไปเลย นี่สีสันของเครื่องแกงแล้วค่ะ น้ำนะคะใส่เข้าไปล้างคลุกแบบช่วยให้รสชาติไม่เผ็ดมาก แล้วก็โอ้ย ต่อไปค่ะใส่หมูสับเครื่องแกงผัดของหมูสับเรา อีกค่ะหมูสับของเรา เราจะเน้นผักเราจะไม่เน้นเนื้อค่ะร้านนี้ไม่เน้นผักไม่เน้นเนื้อเน้นผัก จากของในกระทะนะคะสุกหมดแล้วเรามาปรุงรสกันได้เลย นี่ค่ะใส่มะนาวสามลูก เราต้องบีบให้มันทั่วๆนะคะเราจะไม่บีบให้ลงที่ใดที่หนึ่ง ใช่ค่ะวิธีราดค่ะ ออกกล้องนะ ออกกล้องนะ นี่ค่ะมันบีบลงไปเราจะเน้นเปรี้ยวๆเผ็ดๆค่ะ ใส่มะนาวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาคลุกกันก่อน ผงชูรสเล็กน้อยค่ะ
เราเติมน้ำมันที่นี้ทำไมไม่ได้แบบวันนี้ ยังไม่หมดโอเราเพิ่งเริ่มวันนี้เนี่ย
น้ำปลาค่ะ ใส่ไป เราเตรียมคลุกแล้วก็เตรียมใส่จานพร้อมกินได้ค่ะ
นี่คือหน้าตาของลาบหัวปลีของเรา